ณเกาะอันห่างไกล
พวกเขาเหมือนกันทั้งวันเวลา แล้วก็วิธีตาย แม้จะเป็นคนละที่
แฝงปริศนาการตายต่อเนื่อง
ทางตำรวจก็ได้ตรวจสอบให้แล้ว
ทำไมถึงไม่มีใครผ่านมาเลยล่ะ
ความวิปริตของเกาะ
มีบางอย่างเกิดขึ้น
มันหลุดออกมาจากข้อมูลงั้นเหรอ
เมื่อโลกแห่งความจริงกลายเป็นความสยอง
จะบอกว่ามันมีอยู่จริงงั้นเหรอคะ
อาจจะกลับมาไม่ได้
ขืนปล่อยไว้งี้พวกเราก็อาจจะ
ทันพอดี
มันตื่นขึ้นมาแล้ว
อีกแค่นิดเดียว
ล็อกอินเราเข้า
เกาะผีดุ จากผู้กำกับจูออนต้นกำเนิดจักรวาลผีดุทาคาชิ ชิมิสุ 21 กันยายนนี้ในโรงภาพยนตร์